รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมมีสัญญาณหดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจในจังหวัดดังนี้ ด้านอุปทานพบว่าหดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจในภาคบริการหดตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละลบ แปดจุดหก ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนสะท้อนจากรายได้การขนส่งเอกชนสาขาก่อสร้างกิจการทางการเงินและการประกันภัยและยอดขายปลีกขายส่งปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อน ภาคเกษตรกรรมหดตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละลบ สี่จุดหนึ่ง ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนตามอาชญาบัตรสุกรและปริมาณไก่ที่เพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดหก ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม สาขาการผลิต ทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนโรงงานในจังหวัดที่เพิ่มขึ้น ด้านอุปสงค์พบว่าขยายตัวสะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวโดยดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า ชะลอลงจากเดือนก่อนสะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ชะลอลงจากเดือนก่อนขณะที่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อน การลงทุนภาคเอกชนหดตัวโดยดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดหก หดตัวจากเดือนก่อนที่ขยายตัวสะท้อนจากสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่ลดลง การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวโดยดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดสอง ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนที่เพิ่มขึ้น ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดพบว่ารายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง ฟื้นตัวจากเดือนก่อนตามดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ หกจุดห้า ตามราคาอ้อยโรงงานราคาข้าวราคาสุกรและราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละลบ สี่จุดหนึ่ง ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนตามอาชญาบัตรสุกรและปริมาณไก่ที่เพิ่มขึ้น ด้านการเงินพบว่าณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดเงินฝากคงค้างหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดห้า ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนด้านสินเชื่อมียอดสินเชื่อคงค้างหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดสี่ หดตัวจากเดือนก่อน ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละสองตามหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ดัชนีสูงขึ้นร้อยละ สามจุดสาม ส่วนหมวดอื่นๆไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มดัชนีสูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปด โดยมีปัจจัยสำคัญจากหมวดดัชนีที่ปรับราคาสูงขึ้นได้แก่หมวดข้าวแป้งและผลิตภัณฑ์จากแป้งหมวดผักและผลไม้หมวดไข่และผลิตภัณฑ์นม สำหรับอัตราการว่างงานยังทรงตัวจากเดือนก่อนอยู่ที่ร้อยละหนึ่งของกำลังแรงงานรวมโดยจังหวัดมีการจ้างงานจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ด้านการคลังในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวนทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทหดตัวร้อยละลบ หนึ่งจุดแปด โดยเป็นการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำจำนวน สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท และงบประมาณรายจ่ายลงทุนจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท สำหรับผลการจัดเก็บรายได้มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบสองจุดหก ล้านบาทขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดแปด เป็นผลจากการจัดเก็บรายได้ของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครราชสีมาและสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครราชสีมาที่เพิ่มขึ้นด้านดุลเงินงบประมาณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขาดดุลจำนวนลบ สี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาทคิดเป็นร้อยละลบ หนึ่งจุดเก้า จัดทำโดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา